ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 800 คำสำหรับช่อง Auto Paradise เกี่ยวกับ Yamaha YZF-R9 ปี 2025 รวมทั้งราคาจำหน่ายในประเทศไทย โดยไม่มีหัวข้อและอยู่ในรูปแบบที่พร้อมสำหรับใช้เป็นสคริปต์เสียงพากย์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักยานยนต์ที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดนวัตกรรมของรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นหายากหรือรุ่นยอดนิยมที่ทุกคนรอคอยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha YZF-R9 ปี 2025 Superbike รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Yamaha ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในแวดวงมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ว่ากันว่าเป็นการรวมกันของพลัง ความแม่นยำและเทคโนโลยีสุดล้ำเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมจะมาท้าชนคู่แข่งในคลาสเดียวกันแบบถึงพริกถึงขิง Yamaha YZF-R9 ปี 2025 ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นทายาทต่อจาก R6 และ R7 ที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดสปอร์ตไบค์ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่สำหรับ R9 นั้นถือว่าเป็นการยกระดับความแรงขึ้นไปอีกขั้น ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงขนาด 890 ซีซีที่มีต้นกำเนิดจาก MT-09 ที่โด่งดังนั่นเอง โดยถูกปรับจูนให้เหมาะกับการขับขี่ในสไตล์เรซซิ่งมากยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุดประมาณ 120 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ราวๆ 93 นิวตันเมตร และส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่ต้องกำคอลัตช์ทั้งขึ้นและลง ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและลื่นไหล รูปลักษณ์ของ Yamaha R9 ปี 2025 นั้นได้รับแรงบันดาลใจจาก YZF-R1 โดยเฉพาะในเรื่องของแฟริงด้านหน้า และดีไซน์ไฟหน้าแบบเลดที่ดูดุดันและล้ำสมัยตัวถังและโครงสร้างหลักของรถใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มความคล่องตัว และยังมีสวิงอาร์มแบบใหม่ที่ช่วยให้การควบคุมรถในโค้งมีความเสถียรมากขึ้น น้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 193 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับพละกำลังที่มีอยู่ ด้านช่วงล่างและระบบกันสะเทือนก็ถูกออกแบบมาให้รองรับการขับขี่แบบสปอร์ตเต็มตัว โดยใช้โช้คหน้าหัวกลับของ KYB ขนาด 41 มิลลิเมตร ที่สามารถปรับระดับได้และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่เซตมาอย่างลงตัวกับสไตล์การขับขี่แบบเรซซิ่ง ส่วนระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount จาก Brembo และเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวพร้อมระบบ ABS แบบ 2 Channel ที่ช่วยให้การหยุดรถมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ R9 คือหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 5 นิ้วที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วเกียร์ที่ใช้โหมดการขับขี่และการควบคุมผ่านระบบ YRC หรือ Yamaha Ride Control ที่สามารถเลือกปรับได้หลายโหมด เช่น Sport Street หรือ Rain รวมไปถึงระบบ Traction Control Slide Control Wheelie Control และระบบ Launch Control ที่จะช่วยให้การออกตัวรวดเร็วแบบมืออาชีพ สำหรับสายซิ่งที่ชอบลงสนาม Yamaha R9 ปี 2025 ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect เพื่อดูข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่แบบเรียลไทม์และสามารถดูการทำงานของรถผ่านมือถือได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟังก์ชัน Cruise Control เพื่อให้การขับขี่ทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นสปอร์ตไบค์ที่ครบเครื่องทั้งด้านความแรง เทคโนโลยีและความปลอดภัย ด้านราคาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Yamaha Thailand แต่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 และคาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 499,000 ถึง 529,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบที่แรงจัดจ้าน เทคโนโลยีจากสนามแข่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ระดับท็อปและดีไซน์ที่เร้าใจโดดเด่นไม่แพ้ใคร Yamaha YZF-R9 ปี 2025 นั้นไม่ได้มาแค่เพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่าง R7 กับ R1 เท่านั้นแต่มาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตในคลาสกลาง เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถที่ให้ทั้งความแรง ความล้ำสมัยและความคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ สำหรับใครที่กำลังรอรถสปอร์ตทรงพลัง ดีไซน์เฉียบพร้อมเทคโนโลยีแน่นแน่น Yamaha R9 ปี 2025 คันนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม หรือวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ทางช่อง Auto Paradise จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากเราทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชัน5,000 คำหรือสไตล์อื่นเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ